รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
เราทั้งสองคนนะครับจะมาเจอคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์ในการที่จะสอนเรื่องของการทำไลฟ์การถ่ายวิดีโอ การตัดต่อวิดีโอ
ครับ
ทั้งหมดนี้เรียกว่าการทำวิดีโอคอนเทนต์
ใช่ครับผม
เอาไปใช้ได้ในทุกๆเรื่องนะครับเอาง่ายๆ
ใช่ครับ
คือคุณไม่ได้ทำงานอะไรคุณอยู่บ้านเฉยๆคุณก็ถ่ายลูกถ่ายเมียคุณเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้
แล้วก็สามารถตัดต่อวิดีโอ
นะ
เอาความรู้ที่ดูจากรายการเรานี่แหละ
ใช่ ครับ
ไปตัดต่อหรือไปทำไลฟ์หรือไปทำอะไรก็แล้วจัดภาพให้สวย
ใช่
เสียงดีๆ แล้วก็เป็นความทรงจำดีๆก็ได้
ใช่แล้วครับ
ไม่จำเป็นต้องทำมาหากินอย่างเดียว
ใช่ skill เรื่องวิดีโอนี่นะฮะมันใช้ได้กับทุกๆเรื่องเลยนะครับคุณไปเที่ยวเนี่ยเวลาคุณไปเจอบรรยากาศสวยๆคุณก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บภาพเอาไว้
ครับ ครับ
เอามาทำเป็นวิดีโอเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกก็ได้หรือเอาไปโพสต์โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
เผลอๆบางคนทำไปทำมาอาจจะติดใจเรื่องของการทำวิดีโอในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
กลายเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวไปเลยก็มี
โอ้โห
ใช่ไหมมันคนเราอยู่ดีๆ มันอยู่ดีๆจะรู้ได้ไงว่าเราจะเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอาชีพในฝันของหลายคนเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมฮะ อยู่ดีๆแล้วก็เป็นอะไรขึ้นมาก็ได้นะฮะ
ในทุกวันนี้นะ หลายคนก็แนะนำว่าถ้าอยากจะทำอาชีพอะไรบางที
ครับ
เราไม่ต้องคิดหรอกว่าเราจะทำอาชีพอะไร
ครับ
ให้ดูว่าเราอยากทำอะไร และสิ่ง
ทำในสิ่งที่อยากทำ
ใช่พอเราทำในสิ่งที่เราอยากทำเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วมันต้องมีความบังเอิญไปตรงใจกับคนที่คล้ายๆเรานี่แหละ
ใช่
มันก็จะเกิดเขาเรียกว่า passion ก็คือแรงบันดาลใจที่จะได้ทำงานและ
บาง
happy กับสิ่งที่ตัวเองทำเธอการทำคอนเทนต์เนี่ยส่วนใหญ่มันต้องโอเคอย่างพี่หลามเนี่ยเขาเป็นมืออาชีพเขาก็จะมีข้อจำกัด
ครับ อย่าเรียกว่ามืออาชีพเลยครับเรียกว่าทำมาหากินเป็นอาชีพ
ครับ ก็คือทำตัดต่อเป็นอาชีพ
<laughs> ทำเพื่อเลี้ยงชีพ
<laughs> แต่ก็ happy กับสิ่งที่ตัวเองทำ
ก็สนุกชอบอยู่แล้วครับคือผมอาชีพเป็นคนทำวิดีโอแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ทำรายการทีวีเนี่ยแล้วก็มาเป็นวิทยากรให้ทางช่องสถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษาเนี่ย
สนุก เดี๋ยววันนี้เราจะมีหน้าจอของโปรแกรมที่ผมใช้ในการประกอบอาชีพด้วยอีกอันหนึ่ง
ครับ คราวที่แล้วไปเรื่องของการไลฟ์ด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็เลยไปถึงโปรแกรม OBS นะฮะก็คราวนี้ เราจะโชว์อุปกรณ์อื่นๆต่อ
เอางั้นเลยนะ
เราจะโชว์โปรแกรมอื่นๆต่อ มันไม่ได้มีแค่ OBS อย่างเดียว OBS มันเป็นโปรแกรมฟรี
ครับ
ที่ทุกคนส่วนใหญ่ใช้ แต่ OBS ก็มีข้อจำกัด มีความสามารถจำกัดในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
ทำได้ในระดับหนึ่ง พอคุณใช้งานไปเนี่ย ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า OBS ไม่เพียงพอ
อืม
คุณก็จะเริ่มถามหาว่า เอ๊ะ มันมีโปรแกรมอะไรที่มันเก่งกว่า OBS ไหม
ใช้งานง่ายกว่าไหม
มีครับ มี
OBS บอกก่อนเลย OBS เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้น
ครับ
แล้วก็ทำงานแต่ว่าถ้าความต้องการหรือ requirement ของคุณเนี่ย
ครับ
อยู่ในระดับหนึ่งประมาณหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมืออาชีพเขาก็ใช้กันนะ
ใช่
แต่ว่าก็ผมเนี่ยก็ใช้ OBS มาก่อน
ครับ
แล้วก็เอ๊ะรู้สึกว่าบางอย่างหรือ UI การใช้หน้าตาการใช้งานเนี่ยเฮ้ยเราอยากจะเพิ่มอะไรที่มันสนุกกว่านี้
ครับ
หน้าตาสวยกว่านี้
ใช่
การใช้งานง่ายกว่านี้ก็เลยถามพี่หลาม
ครับ
ผมเป็นนี่แหละ ถามพี่หลาม พี่หลามทำให้รู้จักโปรแกรมเนี้ย
ฮะ
vMix
vMix อันนี้ก็ advanced ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะฮะ
พี่หลามเนี่ย ครับ
vMix นี่ อันนี้คือหน้าตาของเว็บเขานะฮะ
เว็บไซต์นะครับ
ถ้าเราเข้าไปที่เว็บไซต์ vmix.com นะครับ เราก็จะเจอว่าตัวโปรแกรม
นะครับ
vMix เนี่ยมันมี option อะไรบ้าง
ใช่ครับ
เป็นโปรแกรมที่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ แต่ว่าเรามี option ที่สามารถทดลองใช้ได้ภายใน 60 วัน
ใช่ครับผม
นะฮะ 60 วันก็นานนะ 2 เดือน
2 เดือนครับ
<coughs> เรียกได้ว่าคุณได้ลองจนกระทั่งทุกฟังก์ชัน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอ่ะ ถึงตอนนั้นคุณก็ป้ายยาตัวเองแล้วคุณก็จ่ายเงินซื้อ
ดาวน์โหลด ใช่ครับ ดาวน์โหลดฟรีใช้ 60 วันแบบเต็ม system เลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็
ไม่มีกัก
อย่างผมเนี่ยลองใช้ฟรีมา 60 วันแล้ว
ครับ
แล้วก็ เฮ้ย มันตอบโจทย์นะ มันใช้งานได้ก็
ครับ
ตอนแรกอะหาวิธี crack เอาพูดตรงๆ
อุ้ย
แต่
<laughs>
ไม่ work ครับ
ทำไม่ได้นะ
มันทำได้แต่ว่ามันใช้ไปแล้วมันจะ hang ระหว่างทางตอนไหนก็ไม่รู้
โอ้ไม่ควรทำไม่ควรทำ
เคยพยายามลองอ่ะพูดตรงๆ
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายมันไม่ work แล้วเสียตังค์คุ้มกว่า สบายใจกว่า
ซื้อของแท้เถอะ
ใช่ครับ แล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นหน้าจอเนี้ย
นะฮะ ครับ
มันจะมีเวอร์ชั่นที่เป็น basic
อันนี้คือใช้ฟรีเลย
ใช้ฟรีไปตลอด
เกิน 60 วันก็ได้
ใช่ครับ เป็นสามารถใส่ input ได้ 4 อัน ใส่กล้องได้ 2 ตัว
อ๋อ ใส่ซอสได้4ซอสใช่ไหม
แต่ว่าresolution หรือหน้าจอเนี่ยอาจจะได้แค่ 768คูณ576
อ๋อ อันนี้เป็นพาว
เป็น PAL ใช่ไหมครับ
นะฮะ เป็นไซส์พาวสมัยก่อน ก็จะเป็น4:3นะ มันไม่เป็น 16:9
ใช่ ซึ่งมันก็บางคนบอกว่าพอแล้ว
ฮะ
ใช้งานได้สามารถพอทำงานได้
พอแล้วใช่ไหมอ๋อ
record ได้อะไรได้ stream ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งก็ใช้ของฟรีก็ได้
ก็ได้
นะครับ แต่ว่าถ้า
ถ้าซื้อเสียเงินเท่าไหร่ครับ
เสียเงินถ้าจะให้แนะนำจริงๆอ่ะเป็นเวอร์ชัน HD
ครับผม
350 เหรียญตกหมื่นกว่าบาทไหม
มา
ประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ย
หมื่นกว่า
ก็สามารถใช้
ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอด
ครับ ใช้ได้ตลอด
นะ
นะครับผมก็ค่อนข้างโอเค
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูแม้กระทั่งการยิง
ครับผม
insert หรือการใส่ภาพประกอบ
ฮะ
ในระหว่างรายการเราเนี่ย
เนี่ยตอนนี้พี่ออสก็ใช้ OBS อยู่
ตอนนี้ใช้ vMix ครับ
vMix อยู่
ตอนเปิด
vMix อันนี้นี่คือหน้าตาของ vMix เหรอครับ
หน้าตาของ vMix เลยครับ
โอ้โหนี่ในขณะที่เราขึ้นภาพประกอบในรายการเรานะฮะเราก็ใช้โปรแกรม
จะมี
vMix นี่แหละในการส่งภาพประกอบขึ้นไป
ใช่ ทำไมผมส่งภาพประกอบทั้งขวา
ชึบเข้าไป
ทั้งขวาหลักการเดียวกันครับทั้งขวาคือโปรแกรม
ฮะ ครับ อันนี้คือ output
ทั้งซ้ายคือ Preview ก็คือการเตรียมต่อสมมติเราเอ้ยเราจะเอาภาพนี้ขึ้น
preview ฮะ
หรือจะเอาภาพนี้ขึ้น
โอ
เอ๊ะเราเลือกภาพก่อน
้
เสร็จแล้วเราค่อยกดปุ่ม cut หรือปุ่ม fade ก็ได้
ครับ
หรือจะปุ่มแบบสามารถเป็น wipe ก็ได้
อ๋อมีเอฟเฟกต์ได้มี transition
หมุนtransition หมุนอย่างนี้ก็ได้
ว้าวนะครับ
นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลย
อันนี้คือข้อต่างของ
ของ OBS กับ vMix
vMix กับ OBS
อย่างหนึ่งก็คือ transition
มี transition ให้เลือกเยอะ
ที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลาย มี fly ก็ได้นะครับปึ๊บหรือ
ครับผม
fly กดปึ๊บ ก็สามารถ
ฟ้าบินทำไมอย่างนี้ได้
ก็จะมีลูกเล่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลักการทำงานของตัวโปรแกรม vMix แล้วกันนะครับ
ครับผม
มันจะมีแถบสีอยู่หลาย ๆ สี อันเนี้ย
ฮะ
ส่วนตัวผมมักจะใช้เลือกใช้แถบสีเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าซอสเนี้ยเป็นซอสชนิดไหน
อ๋อแบ่งงานเราเป็นส่วนๆฮะ
ใช่ครับผมมักจะใช้อย่างนั้น อย่างเช่นสมมติเราผมคลิกที่สีแดง ผมกดปุ่ม add input
ครับ
add input เข้ามาเนี่ยมันจะมีให้เลือกเลยครับว่าจะเลือกเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้
โอ้โห นี่ฮะนี่คือข้อแตกต่างของโปรแกรมเสียเงินกับโปรแกรมฟรี
อืมฮึ
คือรายละเอียดมันจะเยอะกว่ากันมาก
จะมีรายละเอียดและการใช้งานหน้าตาการใช้งานจะค่อนข้างง่ายนะครับ
ฮะ
สามารถเลือกกล้องได้หลากหลายและจะมองว่าเป็นคาเมล่าเลย
ครับ
เราสามารถจะเลือกกล้องจากสมมติผมเลือกจาก switcher ของผมตัวนี้ก็ได้
นี่
ปึ๊บมาadd ไม่ได้เพราะมัน add ไปแล้ว ลืมไป
<laughs> มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
นะครับโอเค ต่อมาก็คือเราสามารถเนี่ยมันดีถึงว่ามันไม่
อ่า
hang นะบางทีเวอร์ชันเก่าๆมัน hang
ฮะฮะ
แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าเอ้ยมีถูกเลือกไปแล้ว
ใช่ครับ
เราสามารถใส่วิดีโอประกอบไปก็ได้
เหมือนอย่าง OBS เนี่ยก็ชอบค้างนะ
อืม
OBS นี่เป็นโปรแกรมฟรีที่ชอบค้างแล้วเวลาค้างนี่เราบ่นเขาไม่ได้นะครับ
เพราะเราใช้ฟรี
เพราะว่าเขาจะด่ากลับทันทีว่าก็คุณไม่ได้เสียตังค์คุณจะบ่นอะไร
ฮะ ขนาดนั้น แต่จริงๆก็จริง ๆ มันก็เสถียรในระดับหนึ่ง
แต่ถ้าอันเนี้ยแฮงอ่ะบ่นได้
ครับ เพราะเราเสียตังค์ให้เขาไง
เสียตังค์ไปแล้ว
มีซอสค่อนข้างเยอะ จุดเด่นจุดหนึ่งที่ผมชอบมาก
คืออะไรครับ
คือเหมือนรีวิวขายโปรแกรมเลยนะ มันคือการสามารถดึง PowerPoint
เออ
มาอยู่ในไลฟ์เราได้เลย
วิเจ๋ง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 
นะครับ สมมติผมเลือก
ทำให้ดูหน่อย
ปุ๊บ ผม add อ๋อไฟล์ไม่มีแล้วมั้ยเดี๋ยวผมลองเลือก PowerPoint สักอัน เอ้ยเดี๋ยวผมต้องลองเลือก PowerPoint ไม่แน่ใจว่าจะเลือกได้หรือเปล่า
มีไหมมีไหมั
ม นเป็นรายการที่มีอยู่ไม่ควรเปิดเผย
อ๋อนะเป็นความลับของลูกค้า
นะครับ ใช่ ก็จริงๆสามารถ
เอาละสิทำยังไงละสิ อันนี้ได้ไหมอันไหนได้ไหม
เดี๋ยวลอง อันนี้ก็ได้ อันนี้เป็น PowerPoint ของเกรียงไกรเอง
อันนี้พอได้นะ อ๋อนะฮะเกรียงไกรนี่ใครครับ
เราสามารถโหลด PowerPoint เกรียงไกรนี่คือผมเองครับพี่ นะครับ
คนอะไรเรียกชื่อตัวเองชื่อจริง
นี่เราสามารถดึงภาพสไลด์มาใส่ได้เลย
อ๋อนี่เป็นโปรไฟล์ของพี่ออสนะฮะนี่ยืนกอดอกเท่เลย
แล้วเราก็ กด next ได้เลย
ว้าว
กด next
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนรันสไลด์บนหน้าจอเลยอะ
PowerPoint ใช่ครับ
แบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับง่ายง่ายมากเลยประวัติการทำงานนู่นนี่นั่น
โห
สามารถ
นี่ไง
เลื่อนสไลด์ได้เอง
ครับ
โดยก็สามารถที่เอามาประยุกต์ใช้ในงานสอนได้
ครับผม
นะครับ ก็อันนี้จุดเด่นจุดหนึ่ง
ฮะ
ก็สามารถอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งนะ
คืออะไรครับ
ก็คือสามารถ stream ไปได้ 3 ที่พร้อมกัน
ว้าว
จะเฟซแถบที่ 1 Facebook แถบที่ 2 YouTube แถบที่ 3 เป็นอย่างอื่นเป็นที่สถานีอะไรก็ว่ากันไป RTMP ได้
โอ้โห ฮะ
ยิงไปได้หลายแพลตฟอร์มมาก
ครับผม
และข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบ
เนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมครับผมเป็นคนแนะนำโปรแกรม vMix ให้พี่ออสนะแต่พี่ออสใช้เก่งกว่าผมอีก
ครับ ครับผมใช้จริงจังเลยครับพี่
<laughs> แล้วพี่ออสซื้อมาใช้แล้วด้วยผมเนี่ย
ใช่ครับ
แค่ไปทดลองใช้แล้วผมก็มาบอกพี่ออส
อืม
แล้วผมก็ไม่เคยใช้อีกเลยผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเลยทุกวันนี้
อืม ใช่ครับ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนี้ที่ผมชอบมาก
<laughs> อะไรฮะอะไรฮะ
เวลาที่เราจะไลฟ์ไป Facebook หรือ YouTube อ่ะ
ฮะฮะ
เราผูกไว้กับโปรแกรมเนี้ยผูก Account ตัว Facebook อนุญาตให้ใช้ตั้งแต่แรกเนี่ย
login กับ account เราไว้
เออเราไม่ต้องไป login ใหม่ทุกครั้ง
กดตุ้มเดียวไป Facebook เลย
เราไม่ต้องไป stream key ใน
อ่า
Facebook
ครับ
หรือ YouTube เลย
ครับ
มันจะทำการ gen อะไรใหม่ให้หมดเลย
โอ้มัน automatic มาก
ครับ แล้วมันไม่ค่อยหลุดด้วย
นะ
เพราะว่าปัญหาหนึ่งที่คนเจอในการไลฟ์อ่ะ
ครับ
ก็คือ Facebook อ่ะเขาเปลี่ยนอัลกอริทึมไปมา
ครับ
เปลี่ยน API ในการเชื่อมต่อของแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเปลี่ยนบ่อย
ครับ เป็นบ่อย
แต่พอเป็น vMix เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามแล้วมันจะแก้ไขให้เลย
โอ้นี่ไง <coughs> พอเสียเงินแล้วชีวิตก็ราบรื่นขึ้นอย่างนี้นี่เอง
นะครับ แล้วก็สามารถ record ได้ record ในคุณภาพที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
<laughs> ครับ ครับผมนะฮะ
ก็ add source อะไรหลากหลายได้ นี่คือโปรแกรม vMix
นี่ยังไม่รวมตอนที่เราทำไอ้ virtual set ให้ดูเนาะ
อืม
ก่อนตอนที่เราเรื่องกล้องอะนะเราทำ virtual set ให้ดูนั่นก็คือทำจาก
ใช่
vMix นี่แหละ
อ๋อ เออ ลองไปดูเทป
vMix เนี่ยมี virtual studio นะครับถ้าคุณผู้ชมมีฉาก green screen นะครับอยู่ข้างหลัง
อืมฮึ
แล้วก็คีย์ตัวเองเพื่อไปนั่งอ่านข่าวอยู่ในฉากกราฟิกได้
อ่า
แม่ยังกับช่องทีวีทุกวันนี้เลย
สามารถทำได้เลยนะเนี่ย
นะฮะ
ก็จริงๆก็ทำได้แต่ว่า
ครับ
เนี่ยเป็นหน้าจอที่จะทำ
เนี่ยยกตัวอย่างให้ดู
virtual set
นะฮะเราก็มี green screen แล้วเราก็เข้าไปนั่งเงี้ยแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นได้เลยแทนตัว A ได้เลย
สามารถ add ตัวเราเข้าไปได้
ครับผม
นะครับมาเนี่ยประมาณเนี้ย
โอ้
แบบมืออาชีพเลยสามารถซูมเข้าไปได้ด้วยนะ
ครับ
สามารถซูมเข้าไปเห็นไหม
10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ถ้าคิดว่าเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็ทำในหน้าที่การงานได้ผมว่าคุ้ม
คุ้มครับผม
นะฮะแล้วซื้อครั้งเดียวด้วยไม่ต้องจ่ายรายเดือน
ใช่ครับ
เรียกว่าเจ็บครั้งเดียว
เจ็บ
เจ็บแต่จบ ส่วนคุณจะจบหรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่
นะครับ
<laughs> บางคนเจ็บแล้วไม่จบก็มี
ใช่ใช่ซึ่งก็ลองไปเรื่อยๆอย่างผมเนี่ยก็แนะนำหลายๆคนก็เอาไปใช้สถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุเนี่ย
นะ ครับ ครับ
หลายคนก็เอาไปใช้ตัวโปรแกรม vMix
โอ้ไปใช้กันเป็นล่ำเป็นสันเลยอ่ะ <coughs> ต่อไปครับ
ต่อไป
มีอีกตัวหนึ่งที่เราอยากแนะนำ
ตัวนี้กำลังฮิตมากในแวดวงคนไลฟ์
StreamYard
อันนี้เป็นเว็บไซต์ครับพี่
คือต้องบอกว่ามันมีแพลตฟอร์มนะครับที่เรียกว่าเป็นระบบไลฟ์ที่เราสามารถมีความสามารถมากกว่าปกติได้
ใช่ครับผม
เพียงแค่เรามีโน้ตบุ๊กมีเบราว์เซอร์เปิดเว็บไซต์ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อกล้องเข้าโน้ตบุ๊กเรา
ใช่ครับผม
นะฮะเราสามารถทำ advance ต่างๆ ได้ มีบริการแบบนี้หลายยี่ห้อมากนะ มี Ecamm Live มีอู้หลายยี่ห้อมีอะไรนะ
มีหลาย ๆ ตัวเลย มี
StreamYard
BeLive
BeLive ก็มี
มีหลายตัวหลายเจ้าแต่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้เบราว์เซอร์
ครับ
ในการไลฟ์แต่ว่าจุดเด่นของโปรแกรม StreamYard หรือเว็บไซต์ StreamYard ตัวเนี้ย
ครับ
ก็คือสามารถเชิญเพื่อน
ฮะ
invite
อยู่คนละบ้านเลยนะ
อยู่คนละที่คนละทาง
ครับ
สามารถที่จะดึงพี่หลามเข้ามาไลฟ์ร่วมกับผม
มานั่งพูดคุยกัน
โดยที่ทุกคนไม่ต้องไปเจอกัน
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพภาพและเสียง
ฮะ
ค่อนข้างจะดีกว่าวิดีโอคอลโดยทั่ว ๆ ไป
โอ้
นี่คือความต่างที่ผมรู้สึกได้ชัดเรามาดูตัวอย่างหน้าจอไหมครับ
มาดูกันครับ
นี่คือตัวเว็บไซต์ StreamYard เข้าไปใน StreamYard ก่อนนะครับ
ฮะ
ปกติมันจะให้เราลงทะเบียนแค่ใส่อีเมลลงไปครับ
ครับผม
พอใส่อีเมลลงไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะใส่บอก password มันทางอีเมลเรา
โอ้
ผมขออนุญาตไม่เปิดหน้าอีเมลนะ
ไม่เปิดได้
โอเคนะครับมาถึงปุ๊บหน้านี้ปุ๊บมันจะให้ทำการสร้างก่อนว่าเราจะไลฟ์ไปที่ไหน
ผม โอ้เราจะไลฟ์ไปไหน
เราจะไลฟ์ไปที่ Facebook
ฮะ
ของเรา
ครับ
หรือจะไลฟ์ไปที่ YouTube หรือจะไลฟ์ไปที่อะไรเราสามารถสร้างได้
ฮะ
นะครับ แล้วเราก็กด create เรียบร้อยก็ create broadcast
นี่
อันเนี้ยเมื่อเรา create broadcast เสร็จปุ๊บมันจะมีให้เลือกว่าเราจะไลฟ์ไปที่ไหน
ใช่ ซึ่งเราไปสองสามที่ก็ได้
ใช่ครับ สมมติผมเลือกเป็น test นะ
อ่า
Test แล้วก็Creator
ครับ
ผมก็ตั้ง description ไว้
ครับผม
อาจจะพิมพ์ผิดไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
Creator โอเค เสร็จแล้วเราสามารถจะ schedule for us ก็คือ
ตั้งเวลาได้ด้วย
ตั้งเวลาล่วงหน้าได้และ
นี่
create broadcast ไปเลยครับ
ฮะตอนนี้เราเข้าได้แล้วครับ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่หน้าไหนครับ
ตอนนี้ไปคือเป็นการเซตก่อนว่าเราจะใช้ไมค์หรือใช้กล้องตัวไหน
โอ้
เราก็สามารถที่ Cam and Mic ตรงเนี้ยแล้วเราก็เลือกได้ว่าจะเอากล้องตัวไหน
เอากล้องตัวอื่นดีกว่าตัวนี้แสงลอดเข้ามาดูไม่ค่อยสวยครับ
ไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับ เอาอีกตัวหนึ่งเอาเป็น Black Magic ที่เป็นสวิตช์
นี่
ตัวนี้
โอ้อันนี้นี่แจ่มบ้าวเลยนะฮะ
นะครับ
นี่
ตัวนี้ดีไหม
โอ้ดีครับเยี่ยมเลยเยี่ยม
อันนี้คือใช้ภาพจากกล้อง
ครับ
ที่เราติดตั้งไว้ แล้วก็เลือก audio ครับ
ครับผม
เราก็เลือกไมค์เราบางทีบางคนอาจจะมีไมค์หลายตัวก็สามารถเลือกไมค์
ได้
ที่จะใช้ในโปรแกรม StreamYard นะครับ แล้วก็ให้ลำโพงไปออกที่ไหน
โอ้
ไปออกที่จอไปออกอะไรก็ได้
ได้
สามารถเลือกได้นะครับ
เลือกได้ ทั้งหมดนี้ทำผ่านหน้าเว็บเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้เป็นโปรแกรมแบบออนไลน์เลยดี
ใช่ครับ เสร็จแล้วผมก็ Start Broadcast Studio ไปเลยนะครับ
นี่กด broadcast ไป
นะครับ พอไป Broadcast เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเลือกซอสได้ครับ
ฮะ
เลือกซอสว่า add to stream
อ๋อ พี่ออสลองเชิญผมได้ไหมฮะ
ตอนนี้
ส่งมาเป็นลิงก์อะไรเงี้ยส่งมาที่ Messenger ได้ไหมฮะ
ลองเชิญ invite ถ้าสมมติเราต้องการจะเชิญเรากด invite
<coughs> สมมตินะสมมติผมกับพี่ออสอยู่คนละบ้านกัน
เราก็ copy link เนี้ย
ครับ
ผม copy to clipboard
ครับผม
นะครับ ผมเชิญพี่ไปแล้วครับผม
นะฮะเดี๋ยวผมดูใน Messenger ผมนะครับ ผมจะทำสาธิตให้ดูนะฮะ
ครับผมนะครับ
เนี่ยพอผมเปิด Message ขึ้นมานะครับ
ครับผม
ผมก็จะเห็นลิงก์ที่พี่ออสส่งมานะครับ เป็นลิงก์เว็บไซต์
ครับ
พอผมกดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเข้าตัว StreamYard นะครับ
ครับผม
นะฮะ
ผมจับมาแล้วพี่หลามมาแล้ว
นี่ผมส่งไปแล้ว ครับ
add to stream ปึ๊บ
ปึ๊บนี่
พี่หลามสวัสดีครับพี่
ผมก็อยู่อีกเครื่องหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่งสามารถ
อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้พี่อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ข้างพี่เนี่ยครับ
อ้าวเหรอ
<laughs> สมมุติว่าอยู่คนละบ้านแล้วกันโอเคสมมติว่าอยู่คนละบ้านนะฮะ
โอเค นะ หรือผมอาจจะพูดคนเดียว
ฮะ
ผมอาจจะพูดคนเดียวก็ได้หรือจะพูดสองคนแล้วก็ปรับภาพเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
นิดนึงเห็นป่ะคนหนึ่งแนวตั้งคนหนึ่งแนวนอน
ได้
หรืออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็จะดูแบบบีบขึ้นมาหน่อย
ครับ ครับผม
สามคนก็ได้หรือจะเอาภาพประกอบอะไรอย่างนี้ก็ได้
ได้หลายคนเลยนะฮะ 4-5 คนก็ได้นะฮะ
เนี่ยสามารถเลือกได้แล้วก็สามารถใส่แบนเนอร์กดที่แบนเนอร์ปุ๊บเราก็สามารถที่จะผมจะโชว์ฟับ
ใช่ ครับ
ทดสอบการไลฟ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวพี่หลามเมื่อย
นี่นะฮะ StreamYard นี่ต้องเสียเงินรายเดือนเนาะแต่ว่าเดือนหนึ่งก็ประมาณ700 บาท
700 บาทโดยประมาณ
ไม่แพงมากนะครับถ้าใครที่คิดว่าทำไลฟ์อยู่เป็นประจำ
หรือ ถ้าทดลองใช้ฟรีก็จะมีโลโก้ขึ้น
อ๋อ
ตรงมุมจอแล้วก็
ฟรีฟรีได้เรื่อยๆเลยไหม
ก็รู้สึกว่าจะได้เรื่อยๆนะแล้วก็แบนเนอร์ก็อาจจะได้ข้อจำกัดนิดนึง
เหรอฮะ
แบนเนอร์ขึ้นได้ไม่เยอะสีอะไรรูปแบบของแบนเนอร์หรือโลโก้ที่จะปรับลดลงอะไรก็ว่าไป
เขาก็จะมี ขอบเขตของเขาอยู่
ใช่ครับผม
นะฮะมีหลายยี่ห้อมากๆลองไปเลือกใช้ดูนะครับแต่ละยี่ห้อก็คล้ายๆกันความสามารถจะแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วแต่จุดเด่นของใครของมัน
นะครับ ใช่ เล็กๆน้อยๆนะครับผมเนี่ยตัวนี้เป็นอีกตัวนึงที่หลายคนผมเห็น
นะครับ
content creator หลายๆคนในบ้านเราใช้นะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ท่านผู้ชมชมดูว่าเฮ้ยตัวนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะ
ครับ ได้ครับ
ครับผม
นะฮะในตอนต่อไป <laughs> เราติดค้างไว้ว่าเรื่องของการไลฟ์ขายของ live stream เกมนะเดี๋ยวตอนต่อไปเล่าให้ฟังนะครับ
ได้ครับ
วันนี้เราไปดูสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายรายการนี้กันก่อนนะครับแค่คลิกชีวิตก็ง่ายเชิญครับ
ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-waste คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า และซากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดต่างๆ ทั้งที่ใกล้หมดอายุการใช้งาน ล้าสมัย และไม่เป็นที่ต้องการของผู้ใช้งานอีกต่อไป กลายเป็นขยะที่ถูกทิ้ง หรือถูกส่งต่อไปยังสถานีรีไซเคิลหรือร้านรับซื้อของเก่า เพื่อนำไปคัดแยกชิ้นส่วน และกำจัดเศษซากของอุปกรณ์ที่เหลือใช้ ซึ่งในยุคที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ได้พัฒนาระบบการสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพฤติกรรมของกลุ่มผู้บริโภค โดยเฉพาะการเปลี่ยนถ่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งยิ่งกว่าที่เคยทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกทิ้งมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นทุกปี โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ยังขาดความตระหนักรู้ ความเข้าใจ และระบบการบริหารจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ชิ้นส่วนของขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีส่วนประกอบของสารอันตราย ถูกปล่อยปละละเลย และถูกทิ้งรวมไปกับขยะทั่วไป โดยปราศจากการคัดแยก การจัดการกับชิ้นส่วนต่างๆ และการกำจัดที่เหมาะสม จนกลายเป็นภัยต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม ขยะอิเล็กทรอนิกส์สามารถจำแนกออกเป็นประเภทได้ดังนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ภายในครัวเรือน เช่นตู้เย็น เครื่องซักผ้า และเครื่องล้างจาน เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กภายในครัวเรือน เช่นเครื่องดูดฝุ่น เตารีด อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เช่นคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภค เช่นวิทยุ โทรทัศน์ อุปกรณ์ให้แสงสว่าง เช่นหลอดไฟประเภทต่างๆ อุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ เครื่องมือตรวจวัดและควบคุมสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่นเครื่องควบคุมอุณหภูมิ อุปกรณ์เด็กเล่นหรือของเล่นไฟฟ้า เครื่องมือไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เช่นสว่านและเลื่อยไฟฟ้า เครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ อันตรายของขยะ e-waste หากไม่ได้กำจัดอย่างถูกวิธี ในทุกๆ ปีจะมีขยะอิเล็กทรอนิกส์ถูกทิ้งในหลุมฝังกลบ ปัญหาของขยะอิเล็กทรอนิกส์คือย่อยสลายตามธรรมชาติไม่ได้ ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและระบบนิเวศ เพราะมีสารอันตรายในซากวัสดุหรือชิ้นส่วนต่างๆของมือถือและแบตเตอรี่ หากมีการแยกซากอย่างไม่ถูกต้อง บดอัด หรือถูกนำไปเผากำจัด เป็นมหันตภัยต่อสุขภาพของคนและตกค้างในสิ่งแวดล้อม เช่นตะกั่ว มีผลทำลายระบบประสาทส่วนกลาง ระบบโลหิต การทำงานของไต และการสืบพันธุ์ ส่งผลต่อการพัฒนาสมองของเด็ก นอกจากนี้ยังสะสมในบรรยากาศ และเกิดผลกระทบเฉียบพลัน หรือเรื้อรังกับพืชและสัตว์ แคดเมียม สะสมในไต ทำลายระบบประสาท ส่งผลต่อพัฒนาการเด็กและภาวะตั้งครรภ์ สารทนไฟ ทำจากโบรมีน พิษสะสมในสิ่งที่มีชีวิต ถ้ามีทองแดงด้วย เพิ่มความเสี่ยงเกิดไดออกซินฟิวแรน สารก่อมะเร็งระหว่างเผา ทำลายตับอีกด้วย แบริเลียม สารก่อมะเร็ง หากรับต่อเนื่องจากการสูดดมจะกลายเป็นโรคมีผลกับปอด ถ้าสัมผัสเกิดแผลผิวหนังรุนแรง ทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ สารหนู ทำลายระบบประสาท ผิวหนัง ระบบย่อยอาหาร ถ้ารับปริมาณมากอาจตายได้ นิกเกิล สาเหตุเกิดมะเร็งในปอดและระบบสืบพันธุ์ สำหรับปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายภาคส่วนในประเทศไทย ต่างออกมารณรงค์ให้คนไทยตระหนัก และให้ความสำคัญกับการทิ้งอย่างถูกที่และถูกวิธี เพราะขยะประเภทนี้นอกจากจะไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติแล้ว ยังปลดปล่อยสารพิษลงสู่สภาพแวดล้อม ซึ่งท้ายที่สุดก็จะย้อนกลับมาทำร้ายพวกเราได้อีกด้วย ซึ่งที่ผ่านมาในประเทศไทยมีค่ายมือถืออย่าง AIS และไปรษณีย์ไทย เปิดโครงการฝากทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์กับบุรุษไปรษณีย์ให้บุรุษไปรษณีย์ช่วยทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยวิธีทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้บุรุษไปรษณีย์ช่วยทิ้งให้ฟรี สามารถทำได้ดังนี้ คือเตรียม e-waste ทั้ง 5 ประเภท ได้แก่โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต สายชาร์จ หูฟัง power bank และแบตเตอรี่มือถือให้พร้อม และนำใส่กล่อง พร้อมเขียนหน้ากล่อง ฝากทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ หรือฝากทิ้งกับบุรุษไปรษณีย์ที่มาส่งจดหมาย หรือพัสดุที่บ้านได้เลย โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ดังนั้นหากเราทุกคนตระหนักถึงความอันตรายของขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้ว เชื่อว่าต่อจากนี้ประเทศไทยจะจัดการขยะได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน
เป็นไงครับ หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 นะครับ แล้วก็เรามีเว็บไซต์ www.etvthai.tv นะครับ เข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ หรือจะเข้าไปพูดคุยผ่านสื่อสังคมโซเชียลนะครับ นั่นก็คือ facebook.com/etvchannel นะครับ ว่าเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้า
ครับ
เรื่องไลฟ์ยังไม่จบนะครับเรายังมีเรื่องไลฟ์ต่อกันอีกจนถึงตอนที่
โอ้โห
30 เลย
ใช่ครับผม
นะครับนี่ยังไม่ได้เริ่มแก้ปัญหานะ ตอนท้ายๆคือตอน
อืม
30เนี่ยเป็นเรื่องของการแก้ปัญหา
ใช่ครับผม
นะฮะเอาละครับ เจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Creator เป็นได้ง่ายจังตอนต่อไปตอนที่ 29 ว่าด้วยเรื่องของการไลฟ์แบบต่างๆครับไลฟ์แบบขายของต้องเซตยังไงอุปกรณ์แบบไหน stream เกมต้องทำยังไงหรือแม้กระทั่งการไลฟ์แบบงานสัมมนาจะต้องใช้อุปกรณ์ยังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้างมาแชร์กันนะครับ
หนึ่งชุด ที่คนเขาอยากจะ เซตขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็มีคอมพิวเตอร์1เครื่อง
อืม คือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องใช่
มีไฟ 2ดวง สังเกตไหมเขาใช้ไฟแบบโคม softbox
อันนี้จะช่วยให้ภาพ
แบบเดียวกับที่เราสอนเลย
อันนี้คือจะช่วยให้ภาพมัน สว่างแบบทั่วๆนวลๆใช่ไหม
แสงมันจะนวลๆเงามันจะนุ่มๆนะฮะแล้วก็สว่างนะครับ
อืม ใช่ครับผม
นะฮะ
ชื่อสยุตีสัตว์และนะครับเพจFacebook ผมเนี่ยชื่อละหมาดต่างถิ่นนะครับแล้วก็ YouTube เนี่ยก็ชื่อละหมาดต่างถิ่นเช่นกันนะครับ
ช่วงแค่คลิกชีวิตก็ง่ายสัปดาห์นี้ ขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับยูทูบเบอร์ที่รักการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ กับคุณสายุตีศาสตร์และ